อ้าวเฮ้ย
ฮ่า
มึงเป็นใครวะ เราเราเราเคยรู้จักกันมาก่อนไหมป่ะว่าจะไปสะพังควาย
สะพานเอ่อไปสะพาน สะพาน
สะพังควายไง
อ่าสะพานควายอ๋อสะพานควายอ๋อ
อ่าใกล้ หีรูนังอะไรอ่ะ
อังลีดูนัง
เอออังลีรูนัง
อ่ารถติดชิบหายเลยอ่าผมผมผมไม่ไปครับผม
ทำไมถึงไม่ไปอ่ะ
ผมต้องเอารถไปส่งครับผม
มึงมีเหตุผลอะไรที่ดีกว่าเอารถไปส่งไหม
ผมต้องไปเติมแก๊สครับผม
ไปเติมแก๊สเมื่อกี้กูเห็นมึงขับออกมาจากปั๊มแก๊สเองอ่ะ
ผมต้องไปส่งแก๊สครับผม
นี่มึงรถ Taxi ไม่ใช่รถส่งแก๊ส
ผมต้องไปส่งแก๊สจริงๆครับผม
ส่งให้ใครวะ
ส่งไปให้เมียครับผม
มันจำเป็นนักเหรอเมียมึงมึงมีเหตุผลอะไรที่ดีกว่าส่งแก๊สนี่ไหม
ต้องเอาสากไปให้เมียครับผม
โอ้โหลักษณะเมียมึงเพิ่งใช้มาหมาดๆเลยนะเนี่ยยังเยิ้มอยู่เลยเอาสากไปให้เมีย
เอาครับ ครับผม
กลัวไม่ทันละป่านนี้มันเล่นกับกระบองยามแล้วล่ะ
ถึงว่าเดี๋ยวนี้ยามเต็มบ้านมาเคาะประตูตลอด
เฮ้ยแต่ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกูถูกชะตากับมึงชิบหายเลย
โอ้ยขอบพระคุณมากครับผม
มึงไปส่งสะพังควายหน่อยได้ไหมอะ
ไปไม่ถูกครับผม
ถ้ามึงไปไม่ถูกนะ
ครับ
เดี๋ยวกูจะจ้าง Taxi อีกคันขับนำมึงไป
อ๋อไอ้เหี้ยใจปั้มชิบหายเลยเอาแล้วถ้าคันข้างหน้าผมไปไม่ถูกครับ
ไม่ถูกกูก็จ้างอีกคันนำอีกคันหนึ่งไป
ไปกับผมเดี๋ยวเบื่อตายเลย
เบื่อเรื่องอะไร
วิทยุรถผมเสีย
เดี๋ยวกูร้องให้มึงฟังเองมีซิงเกิลแล้วแปะเองนาไล่เหลียว มาจากสัวเทาโลซ้ำเผามาขายก๋วยเตี๋ยวว่ามากับอามวยลูกสาวคงสวยของอัวคงเหลียว ลงมาแล้วสองอาทิตย์ยอดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดล้าน
สิบเจ็ดไลค์
ไอ้สัตว์
ไอ้สักทิ้งไปเดี๋ยวสากหักเมียมันก็ไม่มีใช้ว่ามาจากสัวเทาโลซ้ำเผามาขายก๋วยเตี๋ยว
อ่า
ว่ามากับอามวยลูกสาวของสวยของอัวของเหลียวว่าไม่มีอะไรเสือผือมองไม่เท่านั้นแหละนะพอไปไปมามาทั้งเสือทั้งมอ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 งขาดหมดแล้วไม่เหลืออะไรอีกแล้วเย็ดเปียด
เออนะครับเดี๋ยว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 
มีถั่วงอกมีถั่วต้มมีเส้นเล็กจะกินเส้นใหญ่มีน้ำแดงก็จะกินน้ำส้มมีน้ำโค้งจะกินน้ำใสมีไอ้นวดจะกินไอ้นี่มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีมีเฟนต้าก็จะเกียงสไปจะแหลกอะไรกันนะโลกเพี้ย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 
โอ้ เออ อ่ะ เฮียเฮียอะไรไรสัตว์ มึงว่าปะเนี่ย มึงร้องอะไรของมึงนักหนาเนี่ย
เมื่อกี้มึงเรียกว่าไงนะ
อ๋อนะครับผม
ไม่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 เนี่ยกูเรียกประจำไอ้ซ่าไอ้เหี้ย
เอาครับผม
นี่เป็นชื่อเล่นกู
อ๋อ
อืม
อ่ะผมเห็นถึงความพยายามนะนั้นเดี๋ยวผมไปกันนะ
แต่กูไม่ไปละ
อ่าคือ
กูเปลี่ยนใจละ
ไปกับผมเถอะนะไปไปด้วยกันเดี๋ยวนะนั่งบอกทางไงผมร้องเพลงให้ผมฟังผมขับไปเรื่อยๆไปด้วยกัน
กูบอกว่าไม่ไปไง
ไปกับผมเถอะผมอยากให้ไปกับผม
กูไม่ไปแล้วกูจะเอาสากไปให้เมียกู
อ้าวนะผมว่าไปไม่ทันกระบอกยามแล้วล่ะป่านนี้เต็มบ้านนะนะ
ไอ้สากเอาหอกกูมาแทงกูเย็ดนี่
อ้าวไอ้เหี้ยบิ้วให้กูอยากแล้วก็จากไป